สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันนี้ค่ะ เช้าของวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้ประเด็นที่ทั่วโลกจับตาหนีไม่พ้นเรื่องของการที่เฟดนั้นผ่อนคลายเรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะครับที่เคยเข้มงวดไว้ก่อนหน้านี้รวมไปถึงข่าวใหญ่นั่นคือการ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เตรียมเข้าไปรับซื้อคืนนะครับเรื่องของตราสารหนี้ภาคเอกชนนะครับที่ใช้วงเงินกันถึง
ค่ะ
เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียว
อืม
ตรงนี้เองจะเข้าไปช่วยพยุงนะครับตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนของอเมริกาแล้วก็ช่วยทำให้ภาคเอกชนขนาดใหญ่ที่นั่นเนี่ยสามารถที่จะ roll over หรือว่าออกหุ้นกู้ใหม่ๆได้และก็จะนำไปสู่ความแข็งแกร่งและก็มองไปจนถึงเรื่องของการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ บรรยากาศการลงทุนก็เลยสดใสนะคะ หลังจากที่ดำดิ่งเมื่อวานนี้เกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐก็ฟื้นคืนกลับคืนมานะคะ ในขณะเดียวกันตลาดหุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะ
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์
เช้าวันนี้เนี่ยนะคะก็ปรับตัวพุ่งไปแล้วนะคะ เกือบเกือบห้าร้อยจุดแล้วค่ะ เช่นเดียวกันกับบรรยากาศการลงทุนในตลาดเอเชียในเช้าวันนี้เป็นสีเขียวสดใสนะคะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยังคงใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินและก็อัดฉีดเงินเชิงรุก เพื่อที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโคโรนาให้ฟื้นกลับคืนมา
ครับ
เช่นเดียวกันกับธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ คงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันละค่ะ และระบุบอกว่าจะคงไว้ระดับนี้จนกว่าการจ้างงานและอัตราเงินเฟ้อจะดีขึ้น
ขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเมื่อวานนี้ลงแรงถึง สี่สิบ จุดหลังจากหลุดหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
ค่ะ
จุดที่เป็นแนวรับสำคัญร่วงลงมาเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคน cut loss ไปเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
เช้านี้ rebound สามสิบ นะ
อ๋อ
ทำยังไงดีกับที่ cut loss ไปเมื่อวานนะครับเช้านี้ใช้กลยุทธ์ไหนไปปรับกลยุทธ์กันต่อในช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
Trade Time ครับ
เทรดไทม์เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนเหนื่อยเลยนะครับลงแรงแบบว่าหลุดแนวรับทุกๆแนวรับลงมาหลายคน
ค่ะ
cut loss ไปหลายคนขาย
ค่ะ
short against port ไปครับ
ไม่ไม่ไม่ หลุด เมื่อวานไม่ได้หลุดแนวรับเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่หนึ่งสามสามสามถึงหนึ่งสามสามเจ็ดนะฮะ
ครับผม
อืม
อันนี้พิสูจน์ได้โดยทฤษฎีทางเทคนิคนะ
ค่ะ
อืม
แนวรับอยู่ตรงนั้นนะครับ
งั้นเอาว่าเป็นแนวรับของนักวิเคราะห์เมื่อวานนี้แล้วกัน
ใช่
<laughs> ก็คือ
เออไม่ใช่แนวรับผมอะแนวรับเพราะผมไม่ใช่นักวิเคราะห์
หลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุด ครับผม
ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์หนึ่งสามหกศูนย์ไม่รู้นักวิเคราะห์มั่วไปจากไหนแล้วไม่มีในโลกฮะ
อืมครับ
เป็นแนวรับมั่วนะฮะ
ครับถ้างั้นแปลว่า
แนวรับต้องเด้งสิคือคำว่าแนวรับเนี่ยต้องเด้ง
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกลงมาก็ไม่เด้งนะฮะ เพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยแนวรับเมื่อวานเนี่ยครับคือเด้งนะฮะ
อือฮึ
นะครับแนวรับเด้งแล้วเนี่ยอันนี้เป็น rebound นะ rebound ได้สองสามวันนะครับไม่ใช่ขาขึ้น
ครับ ครับ
ขาลงได้เกิดขึ้นไปแล้วนะฮะ
ครับ
เอาว่าขาลงได้เกิดขึ้นไปแล้วนะฮะ
อืมแล้วรอบนี้ขาไหนครับ
แต่ถ้าวันนี้แต่ถ้าวันนี้อ่าตอนนี้เป็นขา rebound ครับเพื่อที่จะลงต่ออันนี้ทำนายได้เลยว่าหลุดพันสามในที่สุดนะฮะ
อืม อ่า โอ
ค่ะ
้
คือมันเทคนิคมันบอกได้ตั้งแต่วันนี้นะ
ครับ
ของ pattern ของการ rebound นี้สามสองจุดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันบอกว่าในที่สุดจะหลุดพันสาม
ครับ
อืม
นะครับมันบอกแต่วันนี้เพราะว่าวันนี้ขึ้นมายังไม่ต้องขายครับ ยัง rebound ต่อได้อยู่ฮะ
ครับ
ในเซ็ตนะไม่ถือว่าในหุ้นนะก็ยังเป็นการ
ครับ
rebound ต่อได้อยู่นะฮะเพราะเมื่อวานเป็นแนวรับสำคัญเลยนะฮะ
ครับ
ที่อ่าผมจริงๆผมมีหลักฐานว่าผมบอกหลายคืนนะฮะ
อืม
คือเมื่อวานผมบอกเมื่อวานเนี่ยเป็นการ rebound ใหญ่นะฮะ
ครับ
คือคือเมื่อวานแล้วจะ rebound ใหญ่
คือแปลว่าเมื่อวานต้องซื้อแล้วก็มาขายตอน
นะครับ แล้ว ใช่
rebound
ใช่ฮะ rebound สองสามวันนะครับแต่หุ้นเนี่ยต้องบอกบอกตรงๆว่านะครับว่ามัน
ครับผม
rebound เนี่ยไม่เป็นเนื้อเป็นหนังหรอกเพราะว่ามันจะ rebound กระจายมันไม่มีตัวไหนขึ้นเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
มันจะไม่มีพระเอกมันก็จะยากมากนะฮะ
ครับ
เพราะว่าภาพใหญ่หลังจากที่ reversal มานะครับจากขึ้นไปพันสี่ร้อยห้าสิบนะอันนั้นก็เรียกสัญญาณ reversal นะครับ มันมันเป็นการชี้ว่ามันน่าจะเกิดการจบรอบใหญ่ๆไปรอบนึงแล้วนะฮะ
ครับ
คราวนี้เราก็ต้องดูต่อว่าการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับยังไงก็ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไปอยู่ในกรอบประมาณตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถ้ากลับไปแล้วแล้วมีสัญญาณขายลงมาอีกนะ อันเนี้ยมันก็จะบอกได้เลยนะฮะไม่ต้องดูมากดูว่าวันนี้ถ้า volume เยอะนะครับแน่นอนฮะสุดท้ายเดี๋ยวลงไปหลุด หนึ่งพันสามร้อยนะฮะ
อืม
นะครับคือคือ
ครับ
pattern การดู pattern ทางเทคนิคเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะทำนายล่วงหน้าได้เลยนะฮะ
ครับ
ว่าแล้วจะเป็นยังไงแต่แต่ห้ามถามว่าเมื่อไหร่นะฮะ
อืม
อันนี้มันก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าการขึ้นมาที่หนึ่งสี่ห้าสี่อ่ะมันน่าจะเป็นการจบรอบใหญ่ไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้กำลังอยู่ใน pattern ของการทำเขาเรียกนะฮะเขาเรียกทำรูปแบบกลับตัวลงว่าเป็นรูปแบบไหน
โอ้โห ครับผม
อ่าใช่
ครับ รูปแบบกลับตัวลงที่ว่า
แต่ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้มันขึ้นห้าจุดสิบจุดนะ
ครับ
ค่ะ
การวิเคราะห์เปลี่ยนเลยนะ
อ่าทำไมครับ
อ่าทำไมคะ
มันบอกว่าเนี่ยมีโอกาสขึ้นทำนิวไฮ
อืม
อ๋อ
คนละเรื่องเลยนะ
กลายเป็นว่าวันนี้ถ้าบวกไม่เยอะกลับดี
ค่ะ
แต่ถ้าบวกเยอะไม่ดี
ดีใช่ ไม่ดีฮะ
ครับ
คนละเรื่องเลยนะคือพอเอางี้ไอตอนที่มันขึ้นไปนะฮะ
อืม
ช่วงช่วงช่วงจากพันสามไปพันสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครับ
เยอะเร็วแรงไหมวอลุ่มเยอะไหม
เยอะครับ
แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ
ลงแรง
ถูกฮะ
อ่า
นะครับถ้าลงมาแรงนี้นะครับแล้วการขึ้นแรงอีกก็แสดงว่าให้กลับไปดูในช่วงของ ที่ลงไปเก้าร้อยนะฮะ
ค่ะ
เก้าร้อยหกสิบแล้วเด้งขึ้นมานะครับจนสร้างรูปเขาเรียกรูปแบบกลับตัวแถวนั้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เนี่ยนะฮะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจุดนะฮะสุดท้ายนะก็ต้องหยุดผันผวนก่อนจึงจะขึ้น
ครับผม อือฮึ
ภาพตัวนี้กำลังเกิดเขาเรียกว่า ในทฤษฎีทางเทคนิคมันบอกว่านะครับถ้าเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะมันจะเกิดความผันผวนความผันผวนมันมักจะเกิดนะครับในขณะที่จะมีการเปลี่ยนแนวโน้มจากแนวโน้มหนึ่งไปเป็นอีกแนวโน้มหนึ่งนะขณะนี้มันเกิดความผันผวนแล้วมันจะตัดสินความผันผวนได้โดยจำนวนวอลุ่ม
ครับ
ค่ะ
เพราะไอ้ฝั่งไม่แน่ขึ้นมาวันนี้ไอ้ฝั่งไม่แน่ก็ขายใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ฝั่งเมื่อวานเอาลงมาไม่แน่ลงไปไอ้ฝั่งก็ซื้อนะฮะไอ้ความผันผวนเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีใครเก็บหุ้นแล้วทุกคนก็กระจายหุ้นออกมาเราเห็นว่าฝรั่งกระจายหุ้นออกมาแล้วนะฮะ
ครับ
แต่การจะยื้อได้นานไหม ผมคิดว่าพันสามยื้อได้นานนะเพราะว่าต่างชาติซื้อมาแค่หมื่นล้านเองนะฮะ
ครับ
ก็ขายไปสองสามวันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะก็อยู่ที่กองทุนว่าจะทำยังไง
ครับ
ตัวที่ตัดสินไม่ใช่เราตัวตัดสินคือดาวโจนส์
ครับ
ค่ะ
ถ้าดาวโจนส์หลุดนะครับหลุดโลของที่ก่อนวิ่งกลับขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
อันนั้นอ่ะมันก็จะบอกได้เลยว่ามันจะหลุดพันสามนะ
อืม
อืม
ตลาดเราไม่ได้เป็นตัวของเราเองนะฮะ อย่าอย่าไปคิดว่าโควิดว่าเราดีแล้วตลาดเราจะดีนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ฮะแต่ขณะนี้ที่เราออกสื่อออกอากาศอยู่ตอนนี้มันสามารถที่จะวิเคราะห์ได้แบบนี้
ครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ประเด็นที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือยังอยู่บนเงื่อนไขของการแพร่ระบาดของโควิดทั่วโลก โดยเฉพาะจีนกับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ
ก็เอา วันนี้เลิกแล้วเหรอ
ยังค่ะ
ก็ขึ้นนี่ไงอ่าแล้วทำไมขึ้นนะ
ครับ
แล้วทำไมขึ้นนะฮะ
ก็
อืม
ข่าวดีเรื่องตลาดตราสารหนี้ในอเมริกา
อ่ะแล้วแต่จะอ้างไง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็แล้วแต่จะอ้างไง
ก็ดูเป็นข่าวดีจริงๆนะพี่นิพนธ์
อ่าข่าวดีเรื่องอะไรนะฮะ
ก็ที่จะรับซื้อตลาดตราสารหนี้ในอเมริกาครับวงเงินก็เยอะ
ค่ะ
เจ็ดแสนห้าหมื่น
อ๋อ
ล้าน
อ๋ออันนี้อันนี้บอกมาตั้งแต่ตอนตอนที่เดือนมีนาแล้วนะฮะ Federal Reserve นะฮะได้ทำนะฮะได้ทำ คิว อี ไม่มี limit นะ
ครับ
ไอ้ข่าวนี้มีนา คือซื้อทั้งหมดเลยจังเจิงซื้อหมดเนอะไหมฮะ
ครับ
อันอันนี้เดือนอะไรฮะมิถุนาใช่ไหมสามเดือนแล้วข่าวเก่าข่าวเก่าเล่าใหม่
ครับ อืม มองเป็นแบบนั้นไป
ไม่ใช่ข่าวใหม่นะมันข่าวเก่านะจริงไหมล่ะ
โอเค ถ้างั้น มองว่ารอบนี้ลงลึกแค่ไหนครับหลุดพันสามแล้วไปกันตรงไหนดีเอาแบบ
ค่ะ
ก็ต้องต้องต้องตามดูตามดูก็คือว่า
ฟันธงเลยครับ
คือคือจริงๆผมอยากให้มันขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
คืออยากให้มันขึ้นไปพันห้านะเพราะนั้นผมก็บอกว่าไอ้คนทำเนี่ยนะคุณน่ะค่อยๆทำดีกว่านะฮะ
ครับ ครับ
จะได้ไม่หลุดพัน
ครับ
อืม
โอเคไหมฮะ
แล้วแปลว่าเขาจะทำไปไหนก่อนล่ะครับเนี่ยนี่งงไปหมดละ
แล้วก็ต้องถามกองทุนเนี่ยเพราะว่าเขาทำ <laughs> ตอนนี้ พี อี ก็ยี่สิบอยู่
ครับ
อ่ะคุณจะเล่นคุณจะเล่น พี อี สิบไป พี อี สิบ สิบ สิบห้าเหมือนกับในตลาดในเอเชียไหม
ครับ
หรือคุณจะเล่นแบบดาวโจนส์คือเล่นสิบห้าไปยี่สิบเหมือนที่คุณท
อืม
ค่ะ
ำในขณะที่พื้นฐานของบ้านคุณเนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ขึ้นขึ้นเพราะ NASDAQ นะ
ครับ
NASDAQ ทำ new high นะ
ครับ
อ่ะคุณจะเลือกอะไรคุณจะเลือกความ เลือกที่สูงไปที่สูงก็ได้เพราะว่ากองทุนติดหุ้นอยู่
ครับ ครับ
อืม
คุณจะเล่นเลือกตรงไหนก็ได้มันก็อยู่ที่เขาไง
ครับ
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยเป็นคนมอนิเตอร์ความเสี่ยงของประเทศในแง่ของตลาดทุน เพราะเรามองไปข้างหน้าเรายังมองไม่เห็นไงว่า
ครับ
พี อี นะนะจะลงไปอยู่ที่สิบห้าได้ยังไงขณะที่
ครับ ครับ
SET in อยู่ตรงนี้
ครับ
มันจะขึ้นไปยี่สิบ ยี่สิบห้าอีกต่างหาก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ยเล่นหุ้นตาม valuation
ครับ
สุดท้าย valuation มันก็จะตอบคำถามเอง
ครับ
นะว่าคุณจะเล่นตรงไหน
ถ้าอย่างนั้นขอ
มันก็คือความเสี่ยงที่เราเลือกนะฮะ
ครับ ขอแม่นๆแบบที่เมื่อวานไปบอกในรายการวิทยุหน่อยสิครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้รอบนี้จะ rebound ไปถึงตรงไหนก่อนแล้วให้เราขายเพื่อจะรอลงมาหลุด พันสามร้อย ที่พี่พลบอกอีกรอบหนึ่ง
อย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด
พันสี่ร้อยสิบแปด
ค่ะ
ขายนะครับ แล้วเดี๋ยวรอลงมาอีกรอบนะครับ
ถ้ายิ่งพรุ่งนี้ถึงด้วย
มีหุ้นแนะนำไหมครับ
ยิ่งพรุ่งนี้ถ้าถ้าขึ้นเลยนะ
ครับ
คือเราไม่มีผู้แนะนำแล้วเพราะว่าเรามองขายาวลง
อ๋อรอขายอย่างเดียว
นะ
ครับผม
เรามองขายาวลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วหุ้นเนี่ยมันจะยากอย่างนี้ครับมันต้องเลือกเป็นหุ้นละมันจะมีบางตัวเนี่ยยังทำนิวไฮได้อยู่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งตลาด
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ผู้วิเศษสองไม่ใช่คนทำราคาหุ้นเพราะนั้นก็
ครับผม
ค่ะ
จะไม่รู้ <laughs> เป็นนักวิเคราะห์
ครับผม
จะไม่รู้เลย
แต่ตามเทคนิค หนึ่ง
ค่ะ
อ่านเด้งหนึ่ง
สี่หนึ่งแปด น่าลุ้นอยู่ตรงนั้น
ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่นั้นหน้าหน้าขายอ่ะที่ถ้าพรุ่งนี้ถึงนั่นนะขายล่างปอด
ครับผม ได้ครับ ต้องขายเลยโอเคได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ใช่
ครับ
พี่นิพนธ์คะ
ขอบพระคุณครับพี่
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
นิพนธ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะฟันธงกันไปชัดๆเลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด จุด ถ้าขึ้นไปถึงพร้อม
ค่ะ
volume
อ่า
ยิ่งถึงพรุ่งนี้ยิ่งดี แต่ให้เอาไว้
ค่ะ
rebound สองสามวันนี่แหละนะครับ
อ่า
ถ้าได้เห็นต้องขาย
ค่ะ
พี่นิพนธ์บอกว่าขายล้างพอร์ตได้ก็ดี เพราะ
ค่ะ
ลงหลุด พันสามร้อย แน่รอบนี้
อ่า นะคะ ก็เป็นประเด็นหนึ่งละค่ะ ที่นักลงทุนกำลังรอดูนะคะ จับตาทั้งปัจจัยพื้นฐาน จับตาทั้งปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะ ไปดูหุ้นแนะนำที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้ค่ะ จาก สาม บริษัทหลักทรัพย์นะคะ หาจังหวะในการเข้าลงทุนได้นะคะ เค จี ไอ ค่ะ มองที่ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ฟินันเซียมองไปที่ พี ที จี และหยวนต้าให้ไว้ที่ เอ็น อี อาร์ ค่ะ
พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ทักทายคุณผู้ชมนะคะ ที่รับชมผ่านทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะ รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook Money and Banking ที วี แล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับน้องชวนาน คุณสิริธาดา คุณธงชัย แล้วก็คุณพลวัฒน์นะคะ รวมไปถึงสวัสดีคุณแม่อรวรรณด้วยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับมาต่อกันที่เรื่องของหุ้นปันผลกันบ้างดีกว่าในภาวะที่ดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนี้แน่นอนว่าหุ้นปันผลเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับที่หลายคนมองหา
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะดูเฉพาะหุ้นปันผลในประเทศข้อจำกัดมันก็เยอะเนาะ
ค่ะ อ๋อ
หุ้นในหลายๆกลุ่มเราไม่มีกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มอะไรที่เป็นไฮเทคมากๆบ้านเราก็ไม่มีทำให้คำแนะนำจากหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยช่วงหลังก็จะเห็นนะครับว่าบอกให้กระจายการลงทุนออกไปในตลาดต่างประเทศบ้าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับทางด้านของบลจ.กรุงศรีครับเตรียมที่มีการเปิดตัวกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้นปันผลแต่ว่าจะลงทุนกันทั่วโลกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
มาดูในมุมนี้กันนะครับทางด้านของบลจ.กรุงศรีครับเตรียมเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรี Global Dividend Hedge เอฟ เอ็กซ์ นะครับทางเลือกการลงทุนที่เน้นสร้างผลตอบแทนรวมจากเงินปันผลหุ้น ผ่านทองคำทั่วโลกนะครับเสริมความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตในภาวะปัจจุบันที่เศรษฐกิจยังคงมีความผันผวนสูงเสนอขายครั้งแรกครับระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับมีนโยบายการลงทุนในกองทุนเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะลงทุนในหุ้นปันผลชั้นนำของโลกแล้วก็จะให้ความสำคัญกับการรักษาเงินลงทุนและจำกัดการขาดทุนตามแนวทาง Defensive นะครับที่เชื่อว่ากองทุน เค เอฟ จี ดี ไอ วี นั้นจะมีส่วนช่วยนะครับให้ผลตอบแทนรวมของพอร์ตการลงทุนมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นรับมือความผันผวนของเศรษฐกิจได้นะครับโดยจะมีสองนโยบายการลงทุนก็คือ เค เอฟ จี ดี ไอ วี เอ นะครับซึ่งไม่มีการจ่ายปันผลแล้วก็ เค เอฟ จี ดี ไอ วี ดี ที่จะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลด้วยครับ
ส่วนทางด้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ล่าสุดคณะกรรมการของธนาคารค่ะ ประกาศแต่งตั้งคุณฉัตรชัยนั่งกรรมการผู้จัดการในวาระที่สองค่ะโดยทางด้านของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นชอบมติคณะกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.แต่งตั้งคุณฉัตรชัยศิริไลดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการวาระที่สองมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะคุณยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์ประธานกรรมการบริหารของธอส.เปิดเผยค่ะว่าธอส.ต้องมีผู้นำองค์กรเข้ามาทำงานโดยเร็วเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และทำให้คนไทยมีรายได้น้อยเนี่ยนะคะมีบ้านอยู่ให้ได้มากที่สุดค่ะซึ่งการทำงานของคุณฉัตรชัยวาระแรกที่ผ่านมาทำสองเรื่องดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้การสานต่อนโยบายมีความต่อเนื่องสำหรับผลการบริหารงานที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมาโครงการบ้านล้านหลังโครงการธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติปล่อยสินเชื่อใหม่ได้สูงกว่า สองแสน ล้านบาทเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบห้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้ไขพรบธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่งผลให้จำหน่ายสลากออมทรัพย์ได้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและรางวัลจากสลากออมทรัพย์และดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ
เมื่อคืนนี้ถึงแม้ว่าทองคำนั้นจะย่อลงมาแต่ว่าเช้านี้เริ่มเห็นการ
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาพร้อมๆกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมาอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับส่งผลให้ราคาขายปลีกในบ้านเราเช้าวันนี้บวกขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนักวิเคราะห์จะมองยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกลยุทธ์กันครับ
ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ สอง และพุธที่ สี่ ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
กลับกลับเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับสู่ช่วงที่สามของ
ค่ะ
Money Daily อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ครับราคาทองคำนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะมีความผันผวนในช่วงที่หุ้นนั้นผันผวนตามนะครับแต่ว่าวันนี้หุ้นขึ้นทองก็ขึ้นตามด้วยนักวิเคราะห์จะมองกันยังไงเดี๋ยวคุยกันครับ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ไปพูดคุยกับคุณเบญจมามาอินนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วาย แอล จี Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแทนสวัสดีค่ะคุณแทนค่ะ
หุ้นขึ้นนึกว่าทองจะลงนะครับปรากฏทองขึ้นตั้งร้อยบาทในเช้านี้มองยังไงดีครับ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมีหลายปัจจัยนะคะที่ทำให้ทองมีความเคลื่อนไหวสอดคล้องไปกับตลาดหุ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักๆเลยก็คือการที่ตลาดหุ้นเขาปรับตัวลงแรงนะคะจากความวิตกว่าทั้งจีนเองทั้งสหรัฐเองอาจจะเผชิญกับการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกสองนะคะความกังวลเหล่านี้กดดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลกมีการปรับตัวลงพอตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงนะคะก็กระตุ้นให้นักลงทุนมีการขายทำกำไรทองคำออกไปด้วยเพื่อที่จะเอาไปวางหลักประกันเติมหลักประกันรวมถึงชดเชยผลขาดทุนนะคะเมื่อวานนี้เราก็เลยได้เห็นตลาดหุ้นกับทองลงมาพร้อมกันแต่พอทองลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งประกอบกับหุ้นก็มีการฟื้นตัวนะคะเราก็เลยได้เห็นทองคำกับหุ้นกลับมาเคลื่อนไหว สอดคล้องกันในช่วงวันสองวันนี้เพียงแต่ว่า correlation หรือความสัมพันธ์ระหว่างสองสินทรัพย์ก็ยังคงไม่ค่อยจะแน่ชัดมากนักนะคะนักลงทุนเองก็อาจจะยังต้องระมัดระวังแล้วก็ดูปัจจัยอื่นๆประกอบไปด้วยค่ะคุณแชร์คุณแทน
ค่ะ ถ้าเรามองจากราคาที่พุ่งทะยานมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
อือฮึ ครับ
มันจะมีจังหวะยุบย่อหรือว่าปรับฐานให้นักลงทุนได้เข้าไปเก็บ หรือว่ากลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ เราจะเคลื่อนไหวตามกรอบยังไงดีคะ
จะเห็นได้ว่าสองเดือนนี้ทองคำแกว่งตัวในกรอบนะคะ
ค่ะ อืม
มีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบกรอบด้านบนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไล่ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า พอโซนนั้นไม่ผ่านก็มีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณแทนแล้วก็ย่อตัวลงมาพอโซน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญก็จะมีแรงซื้อคืนกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงแนะนำให้นักลงทุนเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนค่ะใครที่อาจจะไม่ได้ดูราคานะคะอาจจะรอดูก่อนค่ะถ้าหากทองคำมีการไล่ลงมาย่อตัวลงมาในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะก็อาจจะทยอยแบ่งพอร์ตเข้าซื้อแล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ถ้าหากว่าทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพื่อถอยจุดซื้อไปยังโซน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะในทางกลับกันพอทองคำมีการดีดตัวกลับนะคะขึ้นมาถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็อาจจะมีการลดสถานะทำกำไรบางส่วนค่ะผ่าน หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไปได้ก็ค่อยถือต่อไปรอขายบริเวณไฮเดิมของปีนี้นะคะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์ค่ะเน้นย่อซื้อขึ้นขายไปก่อนนะคะแล้วก็ตั้ง stop loss เพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยถึงแม้ว่าระยะกลางระยะยาวจะสดใสก็จริงแต่จะเห็นได้ว่าระยะสั้นๆยังมีความผันผวนนะคะแล้วก็ยังมีหลายปัจจัยที่ทำให้ทองมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะ อยู่ในระดับที่นักลงทุนจะต้องแบกรับความเสี่ยงค่ะคุณแพนคุณแชร์
ค่ะ
ครับผมค่าเงินบาทล่ะครับช่วงนี้มีผลเยอะไหมครับเช้านี้กลับมายืนเหนือสามสิบเอ็ดบาทด้วย
ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามีผลมากๆนะคะต้นปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าบาทอ่อนพอบาทอ่อนก็ทำให้ราคาในประเทศเนี่ยพุ่งขึ้นแรงนะคะ
ครับ อืม
ช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนเดือนสี่เดือนห้าเป็นต้นมาจะเห็นได้ว่าบาทกลับมาแข็งค่าแล้วแข็งค่าราวๆบาทกับอีกห้าสิบสตางค์เลยนะคะ
ครับ
ก็ลดทอนทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาด้วยค่ะเบื้องต้นเนี่ยเชื่อได้ว่าค่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวเป็นไปตามการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักนะคะช่วงนี้เนี่ยพอบาทกับตัวตัวดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าก็เลยทำให้บาทมีการแข็งค่าลงมาค่ะเบื้องต้นสำหรับวันสองวันนี้ประเมินว่าบาทยังคงแกว่งตัวในกรอบเดิมนะคะ
ครับ ครับ
อย่างวันนี้เองเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะจนถึงระดับราวๆ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะแต่ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าบาทเนี่ยกลับมาปิดตลาดต่ำกว่าระดับ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์ยังมีโอกาสที่บาทจะแข็งค่าต่อนะคะโดยมีแนวถัดไปบริเวณ สามสิบจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะ
ค่ะ คุณเบนคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นการเข้าสะสมทองคำนะคะจากกองทุน อี ที เอฟ มันเป็นสัญญาณอะไรไหมคะที่จะบอกว่านักลงทุนสนใจมากขึ้นหรือว่าบรรดาสถาบันเขาให้ความสนใจในทองคำมากขึ้นอันนี้เราสามารถประเมินแล้วก็เป็นสัญญาณอะไรที่จะบ่งชี้กับทิศทางราคาทองคำได้บ้างคะ
ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะคะคุณแพนเพราะว่าตัว
ค่ะ
อี ที เอฟ ทองโดยเฉพาะตัว เอส พี ดี อาร์ เองเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่พวกนักเก็งกำไรหรือ hedge fund เนี่ยใช้เข้ามาถือครองทองคำนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย เอส พี ดี อาร์ มีการถือครองทองคำเพิ่มแล้วราวๆ สองร้อยสี่สิบสอง ตันนะคะถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สูงกว่าการถือครองทองคำตลอดปีที่แล้วซะด้วยซ้ำค่ะคุณแพน
ครับ
ค่ะ
ถือได้ว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยบวกของราคาทองคำแล้วที่สำคัญค่ะไม่ใช่เฉพาะ เอส พี ดี อาร์ เท่านั้นที่มีการถือครองทองคำเพิ่มนะคะกองทุน อี ที เอฟ สัญชาติอื่นๆทั่วโลกแม้กระทั่งในจีนอินเดียหรือว่าในยุโรปเองก็มีการถือครองทองคำเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะทำให้ณปัจจุบันเนี่ยกองทุน อี ที เอฟ ทองทั่วโลกมีการถือครองทองคำแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วค่ะก็ถือได้ว่าเป็นทรายเชิงบวกเกี่ยวกับราคาทองคำในระยะนี้ค่ะ
อืมครับผมถ้าปรับมาเป็นราคาขายปลีกในบ้านเราล่ะครับกรอบแนวรับแนวต้านช่วงนี้อยู่แถวไหนดีครับ
ค่ะ
สำหรับกรอบถ้า convert ราคานะคะกลับมาเป็นราคาทองคำบ้านเราเนี่ยจะเห็นได้ว่ากรอบโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจะอยู่ในระดับราคาราวๆ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันค่ะจุดขายในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
จะอยู่ในระดับราคาราวๆ สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำจนถึงระดับ
อืม
สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับคุณเบนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยังคงต้องเล่นในกรอบแนวรับแนวต้านอยู่นะครับ
ค่ะ
แนวต้านที่น่าขายครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ คิดเป็นบ้านเราก็น่าจะประมาณสัก สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวรับสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ คิดเป็นแนวรับในบ้านเราที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ครอบคลุมทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาประเมินสถานการณ์แล้วก็ปรับพอร์ตกันได้ใหม่ค่ะในช่วงเวลา สิบโมงห้านาที วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ